เป็นชีวิตที่ปกติเลย ถ่ายตูดประมาทด้วย
บรรยากาศ
เฮ้ยเราไม่ได้ดับไฟเลย
รับ
โอ้โอ้เดี๋ยว
เฮ้ยเบรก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 
ลืมลืม
โอ้โหลืมลืม
เอาตายหาแล้ว
อุปกรณ์ มีล็อกท้ายด้วยนะ
ไป
ปืนเดี๋ยวขี่เข้าไปดูไอ้นั้น เอฟ สิบเจ็ด เราอะไฟฉายเราตรงตรงที่อาจารย์ว่าที่ที่ตรงที่มันพอเข้าไปในเวิร์กนั้นอะ
อ๋อ ครับ
เออคนรถ
น่าจะเห็นอยู่มั้งมันมันมันลอย
เออเห็นแล้วมันจะเห็นขวดอยู่แล้วขวดขวดน้ำยาสระผมเราสีน้ำเงินใหญ่ๆนะปืน
ครับ มันลอยน้ำอยู่
ในป่าสแกลอยลอยทั้งหมด
ร้อยเลย
แล้วแล้วแล้วไฟฉายเรา เอฟ สิบเจ็ด มันมันมันลอยอยู่เลยนะปืนเออ ตัวนั้นเราดำยิงอยู่ดำยิงปลาอยู่
หญ้าเน่าหญ้าเน่ามันลงหรือเปล่ามันเกี่ยวกันไหม
ไม่เกี่ยวหน้าไม่ดี
ไออันนี้เขาเรียกยาขนเนาะ
ครับยาขน
หญ้ามันเน่าเลย
หน้ามันเสียข้างละเสียมันก็ไม่มา
เฮ้ยน้ำมันเสียวว่ะเราว่านะ
เออเนาะ เออน่าจะใช่เนาะ
ใช่
ทางล่างอะนะ มีส่วนนะ
แต่ว่ามันมันมันจะใสหรือเปล่าไม่รู้ต่อไป
ครับ พอพอช่วงน้ำไอ้มัน
เนี่ยน้ำต้อนกับใครเคียง
ใหม่ๆมัน
ตอนขึ้นใหม่ๆมันยังไม่เน่าไงพี่
กันในความใสขนาดเนี้ยป๋าเออ
ตอนขึ้นใหม่ๆยังไม่เน่าไง
ขนาดนี้น่ะ
เออหน้ามีหน้ามีส่วนอยู่
จัง แต่บางที่ก็ใสใสนะน้ำต้อนอ่ะแต่ แต่ตัวมันน่ะเร้าใจที่สุด
ใหญ่ไหม
สี่โลขึ้นอ่ะ มีแต่สี่บวกปลาที่นั่น
เอา ว่าจะเอาหินก้อนนี้ไปทำ
ฝนมีด
ก็อะไรวะนะพี่ ก็กลาง นี่
อ๋อก็ไอ้ทางโน้นท่าน ทางโน้นท่าน
ไม่ต้องหินครับ
ไอ้ทั้งไหนเดี๋ยวที่เขาเขามายกยอกันเนาะทำยอนเถอะนั่นนะ
นู่นครับอยู่เอ่อ หาดไอ้ทางเกาะ
อ๋อ
เกาะไอ้
พายรุ่นนี้ซื้อได้ที่ไหนปืน
เกาะอะไรนะเกาะ
ไม่สั่งอย่างดีเลยไม่สั่ง
ปืนพายพายพาย ปืน
ขอซื้อเลยบอกสองล้านเลย
พายรุ่นนี้ซื้อได้ที่ไหนพี่ชอบสั้นดิ
ชอบถูกใจนะชอบนี่ด้วย
เดี๋ยวจะไป ไอ้คอมพิวเตอร์อยู่
ผมหมุนตรงนี้แล้วมันหายหมดเลย
แล้วขวดเลย
ดำจนไฟหาย
ขวดก็จะเป็นขวดโพลาริส ขวดขวดสิงห์เหมือนกันขวดสิงห์ใหญ่เลยแต่ขวดไม่เอาเอาอันนี้พอแล้ว
มันก็ไปเอา
อันนี้สำคัญสุดบอกแล้วไอ้นี่ลอยน้ำ
ไอ้ที่ห้าร้อยเนี่ย
ภารกิจตามหาไฟฉายก็เจอแล้วนะครับ
เจอแล้ว
เพราะว่าหายไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้
เขื่อน เขื่อนเขื่อนมันเล็กมาก
ต้อง ต้องต้องเสียค่าไถ่เนี่ย
โอ้โหเจอไฟฉาย
บอกแล้วมันเห็นไกลเนี่ยมันเป็นสีเขียวตอง
ไหน
ภารกิจ
นี่นะครับภารกิจตามหาไฟฉายนะครับ
ถือว่า
ก็ได้กลับคืนมาแล้วนะครับ
คิดดูไปหมุนไปแล้วออกไม่ได้เฮ้ยจะไปยังไงวะ
นี่ครับ
หายไป
อาจารย์ก็ไม่เจอกันแล้วอาจารย์ก็ไปไหนวะเนี่ยไปเออได้แล้ว
หายไปตั้งแต่เมื่อคืนครับ
นี่
เอาละครับภารกิจ
ภารกิจใหญ่
โอ้โหมาแล้ว
นี่ครับ
ภารกิจใหญ่
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวไฟฉายมาแล้วครับ
นอนไม่น่าขวดนะเห็นไหมซ้ายมือเห็นไหม
ฮะ
สีขาวแล้วใช่ไหม
เดินทางลงแรกๆนะ
ไปเถอะ
เออช่างมันช่างมันและและนี่นี่ถือว่าหรูสุดแล้ว
รับแผ่นดินไปเดี๋ยวต่อไปเรามามุดน้ำจะได้มาล้างหน้ากาก
ใช่ ใช่ที่ล้างหน้ากากเราเนี่ยผมเป็นยาสระผมยังดีนะผมเอาใช้ของเอ็มเวบอกสระผมบอกให้ปืนสระบอกมัน นิ่มเป็นรถทัวร์เลยผมอะ
เฮ้ย
จริง โอ้โห พูดแรงลูกใหญ่มากเลย
โอ้
แล้วสรุปแล้วกูไม่ได้เอาหำลงแตกน้ำเป็นรอบนี้ หัวลงไปนะปลามันไม่ได้อยู่น้ำลึก ปลาพี่เนี่ย
โอ้แล้วนี่คุณทำลึกเกินไปป่ะ
บรรยากาศวันนี้
โอ้มันลึกไม่ใช่ลึกธรรมดามันลึกโพด
ไม่ มันยิ่งลึกเกินมันก็ดูดแค่ใช้แรงที่คุณจะต้องดูดอากาศลงไปอากาศมันดันขึ้นนะ
ใช่ ใช่
อากาศมันลอยลอยลอยกว่านะมันลอยกว่ามันเบากว่ามันก็ต้องลอยขึ้น
เฮ้ยแล้วไม่พายนี่จะทำไงว่าซื้อแพงมาสามร้อยแปดสิบเนี่ยไม่ไม่ ไม่
เออเฮ้ยซื้อ